EP 8 ฉันรังเกียจ ทิชาตอบเสียงดังจนแทบจะการเป็นตวาดทำเอาหัวใจของชายหนุ่มหายวาบ แต่ก็ทำใจดีสู้แม่เสือเขาเอ่ยด้วยความเป็นห่วงหล่อนจริงๆว่า อย่าขับมอเตอร์ไซค์เลยนะมันอันตราย หญิงสาวหันหน้ามาจ้องเขาแล้วตอบกลับด้วยความโกรธเกรี้ยวว่า ไปกับคุณอันตรายยิ่งกว่าถอยไป ทิชาบิดคันเร่งมอเตอร์ไซค์มันวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แพทริกกระโดดหลบออกไปด้านข้างได้อย่างหวุดหวิดเกือบจะถูกมอเตอร์ไซค์ชนเข้าเต็ม เต็ม นายท่าน ลูกน้องสองคนร้องเสียงหลงรีบเข้ามาพยุงนายลุกขึ้น ออกรถเร็วเข้าตามเธอไป แพทริกไม่ห่วงตัวเองแม้แต่น้อยสายตาเขายังจับจ้องที่มอเตอร์ไซค์คนนั้นไม่วางตา ครับ ครับ ทั้งแจ็คและโจรับคำอย่างว่องไว คนหนึ่งไปขับรถตู้เคลื่อนมาอีกคนรีบพยุงนายท่านขึ้นรถ จนกระทั่งรถตู้ของแพทริกขับตามมาทันมอเตอร์ไซค์ของหญิงสาวเขาจึงสั่งคนขับรถว่า ขับตามไปช้าๆนะ ครับ แจ็ครับคำพร้อมกับปาดเหงื่อเพราะตอนนี้ขับที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าขับช้าที่สุดเท่าที่เขาเคยขับมา โจเห็นสายตาเจ้านายของตนมองรถมอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าอย่างไม่วางตา อีกทั้งเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ตกหลุมบนถนนยังร้องเสียงหลงราวกับว่าตนเองขี่อยู่มอเตอร์ไซค์คนนั้นเสียเอง และทำท่าเหมือนว่าจะกระโดดเข้าไปประคองสาวขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นไม่ให้รับการกระทบกระเทือน นายท่านทำไมต้องขับตามด้วยครับสู้เราไปฉุดเธอขึ้นมาบนรถให้มันจบจบไปไม่ดีกว่าหรือครับ โจโพล่งออกมาเมื่อทนดูนายมีท่าทีแปลกๆเช่นนี้ไม่ได้ คราวนี้แจ็คไม่สามารถฟาดกระบาลไอ้คนปากไม่มีหัวคิดได้เพราะต้องตั้งสมาธิกับการขับรถจึงทำได้เพียงถลึงตามองเพื่อนสนิท ทำแบบนั้นไม่ได้ขืนทำแบบนั้นทิชาก็จะยิ่งโกรธเกลียดฉัน แพทริกเอ่ยเสียงเครียด ตอนนั้นนายท่านยังฉุดไปเลย พลัว ในที่สุดแจ็คก็ทนไม่ไหววางมือจากพวงมาลัยรถหันมาฟาดกระบาลเพื่อนสนิทสักป๊าบ นั่งไปเงียบๆก็ไม่มีใครเขาว่ามึงเป็นใบ้หรอกไว้ไอ้โจ แพทริกนิ่งไปแววตาของเขาหม่นหมองลงเมื่อได้ยินถ้อยคำที่ย้ำเตือนในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดในอดีต ในตอนนั้นเขาเข้าใจว่าทิชาคือแทมมี่เขาคิดแต่เพียงว่าต้องการพาเมียกลับบ้านและลงโทษที่เธอนอกใจเขา เดิมทีเขาตั้งใจจะมาขอโทษและชดใช้ในสิ่งที่เขาทำผิดกับเธอแล้วจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกทางกันไป แต่เมื่อเขาได้มาเจอเธออีกครั้งหัวใจของเขาก็รู้สึกสับสนไปหมด อีกทั้งยังคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นจะทำให้เขาทำร้ายผู้หญิงที่แสนบริสุทธิ์คนหนึ่งจนทำให้เธอตั้งท้องลูกของเขา ยิ่งทำให้เขาไม่อาจตัดใจจากเธอไปได้ยิ่งนับวันเขาก็ยิ่งหวงและห่วงเธอมากขึ้นมากขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ปีนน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 น เสียงแตรรถคันข้างหลังดังลั่น ทำลายความเงียบงันภายในรถทันทีแจ็คเหลือบมองกระจกหลังแล้วถึงกับอุทานออกมา เสียแล้ว รถที่ขับตามหลังรถตู้ต่อกันยาวนับสิบสิบคันเพราะถนนลูกรังสายนี้เป็นถนนออกจากหมู่บ้านจึงเป็นทางแคบ แคบ แถมยังมีหลุมมีบ่อราวกับพื้นผิวดวงจันทร์เมื่อรถตู้คันใหญ่ของพวกเขาขับช้าๆรถข้างหลังแซงขึ้นหน้าลำบากเพราะมีรถสวนมาเป็นระยะระยะ ดังนั้นรถจึงติดยาวต่อกันเป็นพืช ปีนปีนปีน ปีน ทิชาได้ยินเสียงบีบแตรดังติดติดกัน จึงเหลือบตามองดูที่กระจกส่องหลัง ก็เห็นรถคันอื่นๆขับตามหลังรถตู้แต่แซงไม่ได้จึงทำให้รถติดยาวต่อกันจนแทบจะเป็นขบวนแห่ เธอจึงตะโกนกลับไปบอกคนในรถตู้ว่า นี่ขับรถไม่เป็นหรือไง มาขับตามหลังฉันทำไมทำไมไม่รีบแซงไปรถจะได้ไม่ติดไม่เห็นหรือว่าคนอื่นเขารีบกัน แพทริกเห็นปากทิชาขยับคล้ายกับตะโกนอะไรบางอย่าง เขาจึงสั่งให้ลูกน้องขับรถเข้าไปใกล้ๆแล้วรถกระจกลง ทิชารีบตวาดซ้ำประโยคเดิมว่า ขับตามหลังฉันทำไมทำไมไม่รีบแซงไปรถจะได้ไม่ติดไม่เห็นหรือว่าคนอื่นเขารีบกัน ผมจะรีบขับถ้าคุณยอมขึ้นรถไปกับผม แพทริกต่อรอง ปีนปีน ปีน นี่ไอ้รถสองผัวเมียข้างหน้า ถ้าจะตามง้อกันก็ไปง้อที่อื่น อย่ามาง้อกันกลางถนนคนอื่นเขาจะรีบไปทำงานเว้ย คุณลุงขับรถส่งผักสดลดกระจกตวาดออกมาอย่างหัวเสีย นางหนูพาผัวเองไปทะเลาะกันที่อื่นอย่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน คุณป้าที่กำลังรีบร้อนจะส่งหลานไปโรงเรียนในตอนเช้าตะโกนผสมโรงขึ้น แพทริกยิ้มเหมือนกับทองไม่รู้ร้อน ในขณะที่ทิชาเม้มริมฝีปากแน่นทั้งโกรธทั้งอายที่เขาทำให้คนอื่นเข้าใจเธอผิด แล้วยังทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่ว หญิงสาวจึงแก้ปัญหาโดยเลี้ยวมอเตอร์ไซค์ลงจอดข้างทางแล้วเดินด้วยเท้าจ้ำอ้าวๆไปด้วยอารมณ์คุกรุ่น แพทริกรีบสั่งให้รถตู้เลี้ยวจอดข้างทางทันที ในขณะที่รถคันอื่นๆสามารถวิ่งผ่านไปได้แล้วชายหนุ่มก็สาวเท้าก้าวยาวๆจนกระทั่งถึงตัวหญิงสาว หมับ มือใหญ่คว้าเอาตัวหญิงสาวขึ้นอุ้มไว้ในอ้อมแขนทันที วาย ทิชาร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่ออยู่ๆถูกอุ้มจนตัวลอยขึ้นจากพื้นเธอตวัดแขนขึ้นคล้องคอเขาโดยอัตโนมัติเพราะกลัวหล่นลงมา นี่จะทำอะไรฉัน ถ้าคุณเดินไปทำงานแล้ววันนี้จะถึงที่ทำงานไหมถ้าคุณไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงลูกในท้องบ้าง เขาบอกเสียงขรึม เรื่องของฉันปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งกับชีวิตฉัน หญิงสาวตวาดออกมาอย่างเกรี้ยวกราด แพทริกทำเหมือนว่าไม่ได้ยินถ้อยคำผลักไสไล่ส่งนั้นเขายังคงอุ้มเธอมุ่งหน้าไปขึ้นรถตู้ ทิชาเห็นเขาไม่ยอมปล่อยเธอจึงฝังเขี้ยวเล็กๆลงบนกล้ามเนื้อไหล่เขาเต็มๆคำชายหนุ่มรู้สึกเจ็บจี๊ดที่บ่าข้างที่ถูกคนตัวเล็กกัดแต่ไม่ยอมวางหล่อนลงง่ายๆเข้าอุ้มทิชาขึ้นรถอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นไปนั่งบนรถได้แล้วเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยหญิงสาวให้เป็นอิสระ จงใจกักขังเธอเอาไว้ในอ้อมกอดใช้ตัวเองเป็นต่างเบาะรองนั่งให้เธอ ทิชาเมื่อเห็นว่ารถตู้แล่นออกไปแล้วเธอไม่สามารถหนีออกไปจากรถได้ อีกทั้งรถมอเตอร์ไซค์ของเธอยังถูกลูกน้องของเขาขับกลับไปไว้บ้าน ทิชาจึงเลิกกัดเขาแล้วหันมาแยกเขี้ยวใส่เขาแทนว่า ปล่อยฉันลงฉันนั่งเบาะเองได้ นั่งเองไม่ได้คุณไม่เห็นเหรอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อออกปานนั้นรถตกหลุมแต่ละทีกระเทือนถึงลูกในท้องของเราคุณจะว่ายังไง แพทริกบอกอย่างจริงจัง ในขณะที่แจ็คได้ยินประโยคนั้นของเจ้านายถึงกับมุมปากกระตุก เพราะรถคันนี้ราคาหลักล้านมีหรือตกหลุมตกบ่อเพียงเท่านี้จะกระเทือนถึงลูกในท้องได้ ไม่ใช่ลูกของเราลูกของฉันคนเดียวคุณไม่ต้องมายุ่งปล่อยฉันลงได้แล้ว หญิงสาวเสียงเขียวพร้อมกับทำตาวาวให้คนที่กอดเธอไว้ เอคุณจบด็อกเตอร์จริงหรือเปล่าเนี่ย เด็กจะเกิดมาจากคุณคนเดียวได้ไงถ้าเราสองคนไม่ช่วยกันทำแพทริกเอียงคอทั้งเสียงและแววตาที่สื่อออกมานั้นแสดงความสงสัยด้วยความใส่ซื่ออย่างเต็มที่ ส่วนคนที่นั่งบนตักเขาถึงกับใบหน้าแดงก่ำหากเธอไม่กัดเขี้ยวเคี้ยวฟันชายหนุ่มก็คงคิดว่าหล่อนเขินเขาอยู่แน่ แน่ นี่คุณไว้ ทิชายังไม่ทันจะได้ต่อว่าชายหนุ่มรถตู้ก็ตกหลุมใหญ่กลางถนนเข้าเต็ม เต็ม จึงทำให้ร่างของเธอเด้งขึ้นส่วนเขาก็พยายามโอบประคองเธอไว้ จึงทำให้ใบหน้าเขาซุกเข้ากับทรวงอกนุ่มนิ่มของเธอในจังหวะนั้นพอดี การสัมผัสเสียดสีเมื่อครู่ทำให้แพทริกเผลอสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของทรวงอกเข้าเต็มปอด และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาก็รู้สึกถึงแรงกระทบเข้าที่ใบหน้าอย่างจัง เพีย ไอ้ทุเรศไอ้ลามก ทิชาตบหน้าเขาเต็มแรงจนชายหนุ่มหน้าชาไปข้างหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เขาจึงยอมปล่อยเธอออกจากอ้อมแขนอย่างแสนเสียดาย จากนั้นก็ชะโงกหน้าไปทำหน้าดุใส่คนขับรถแทน เขากับทิชากำลังจะได้คุยกันดีๆสักหน่อยดันขับรถตกหลุมให้เสียเรื่องจนได้ กอดก็ไม่ได้กอดคุยก็ไม่ได้คุยเพราะฝ่ายนั้นหันหน้าเข้าหาหน้าต่างรถแล้วเอาตาทำหน้าบึ้งมองออกข้างนอกไปเรียบร้อยแล้วณที่ว่าการอำเภอ ทิชาลงจากรถตู้คันหรูด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับ โดยมีชายหนุ่มลูกครึ่งโผล่หน้าออกมาจากรถร้องบอกเธอตามหลังว่า เดี๋ยวตอนบ่ายผมมารับไปฝากครรภ์นะ แม้ใบหน้าของแพทริกจะเห็นรอยแดงของฝ่ามือจางๆที่แก้มแต่เขาก็ยังยิ้มออกมา หญิงสาวหันขวับกลับมาแล้วตะโกนกลับไปทันทีว่า ไม่ต้องคุณไม่มีงานทำหรือไงทำไมไม่รีบๆกลับประเทศคุณไปซะ งานผมทำที่ไหนก็ได้แต่เมียกับลูกหาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ เขาตะโกนออกมาอย่างไม่อายใคร ซึ่งตอนนี้คนที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นเริ่มให้ความสนใจกับพวกเขาทั้งคู่แล้ว ทิชาเห็นตนเองเริ่มเป็นจุดสนใจจึงรีบสะบัดหน้าเดินขึ้นไปยังสำนักงานเพราะไม่อยากตกเป็นขี้ปากชาวบ้าน เมื่อแพทริกมองส่งทิชาจนแน่ใจว่าเธอขึ้นไปทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงสั่งลูกน้องว่า ไปห้างที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนี้ สิ้นคำสั่งรถตู้คันหรูก็วิ่งเข้าสู่ตัวเมืองอย่างรวดเร็วณห้างสรรพสินค้า หลังจากที่แพทริกพาลูกน้องไปกินข้าวที่ศูนย์อาหารภายในห้างเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินมายังแผนกเสื้อผ้าและของใช้เด็กอ่อน แจ็คเดินตามเจ้านายไปเงียบๆแม้จะรู้สึกสงสัยในการกระทำของเจ้านายอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากถามออกไป ทำให้เขาคิดถึงคู่หูขึ้นมาเพราะหากโจมาด้วยมันคงจะถามนายท่านตั้งแต่เดินเข้ามาในห้างแล้ว แกว่าลูกของฉันจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แพทริกหยุดเดินแล้วหันมาถามคนข้างหลัง เขาไม่แน่ใจว่าควรจะซื้อเสื้อผ้าและของใช้เด็กอ่อนเป็นชุดของเด็กชายหรือเด็กหญิงดี นายท่านครับ2 เดือนยังไม่สามารถระบุเพศได้ครับ แจ็คกระซิบนายท่านเบาๆรู้สึกกระดากอายเล็กน้อยที่ต้องมาเดินอยู่ในแผนกของใช้เด็กซึ่งขัดกับใบหน้าดุดันของเขาเป็นอย่างมาก จริงด้วยสิแต่ฉันอยากซื้อของให้ลูกนี่นา นายท่านของเขาทอดเสียงอย่างแสนเสียดายสีหน้าและแววตาราวกับอยากจะสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกแจ็คพึมพำในใจว่า ดูท่านายท่านจะรักลูกมาก ไว้ให้รู้เพศค่อยมาซื้อให้ดีไหมครับ แจ็คเสนอทางออก ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะได้พาทิชามาซื้อชุดคลุมท้องด้วย แพทริกยิ้มออกมาอย่างผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกแม้ว่าตอนนี้ทิชาจะยังไม่อภัยเขาแต่สักวันเขาต้องทำให้เธอใจอ่อนให้ได้ ไปกันเถอะ ไปไหนครับ แจ็คร้องเสียงหลงเพราะกลัวว่าเจ้านายจะลากตนไปดูชุดคลุมท้อง ไปติดต่อซื้อห้างนี้ แพทริกเอ่ยเสียงเรียบ แจ็คถอนหายใจพลางเอ่ยเสียงเบาว่า โล่งอกไปทีนึกว่าจะชวนไปซื้อชุดคลุมท้อง แต่เมื่อคิดได้ว่าเมื่อสักครู่เจ้านายเพิ่งบอกว่าจะซื้อห้างสรรพสินค้าทั้งห้าง เขาถึงกับตาโตรีบวิ่งตามหลังเจ้านายแล้วร้องขึ้นว่า นายท่าน นายท่านจะซื้อห้างไปทำไมกันครับ ซื้อไว้ให้เมียเดินเล่น แพทริกหันมายักคิ้วพร้อมกับรอยยิ้ม ให้เมียเดินเล่น แจ็คถึงกับติดอ่างขึ้นมาทันที พลันนึกขอบคุณสวรรค์ที่เขายังไม่มีเมียหาไม่แล้วชีวิตนี้เขาคงไม่มีปัญญาซื้อสถานที่เดินเล่นเช่นนี้ให้เมียได้แน่ แน่ ใช่ไว้เดี๋ยวฉันจะพาทิชามาเลือกชุดคลุมท้องเองแล้วค่อยมาเลือกชุดให้ลูกๆ เอหรือว่าฉันจะได้ลูกแฝดนะแฝดหญิงหรือแฝดชาย แพทริกวาดฝันไปต่างๆนานาขณะที่เดินมุ่งหน้าไปยังชั้นสำนักงานใหญ่ของห้างโดยมีแจ็คสาวเท้าตามไปติด ติด จบตอน มาต่อกันใน EP หน้านะคะ มาลุ้นกันว่าแพทริกจะเอาชนะใจทิชาได้หรือไม่